มาเห็นถนนพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวลองนับเบิ่งมาถนนนี่จักเลนนี่นับเบิ่งนับเบิ่งถนนประเทศไทยจักเลนนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
7 เลน
เจ็ดเลน
เคยเห็นอยู่สายถนน7 เลนแบบนี้เคยเห็นบ่
บ่เคยเห็น
อยู่ทางบ้านเฮา
แต่ก่อนบ้านเรามีแต่เลนเดียว
มีแต่ เลนเดียวเนาะเลนหนึ่งสองเลนเนาะอันนี้พี่น้องนะครับ
เออ
ก็คืออันนี้อาจจะบอกว่าอันนี้บ่แม่นเมืองกรุงเทพตัวจริงนะนี่บ่แม่นเขตกรุงเทพแท้นะอันนี้คือเป็นปริมณฑลเป็นชานเมืองพี่น้องเอ้ยแต่บ้านเพิ่นแบบความพัฒนาเนี่ยแบบว่า อันนี้เขตชานเมืองแต่ว่าความพัฒนานี่แบบว่าโอ้โหเนาะ คือเรื่องถนนหนทางนี่ยอมรับเมืองไทยพี่น้องเห็นบ่ให้พี่น้องให้น้องจันเสิร์ชกล่องไปเบิ่งเห็นบ่ก็คือ ถนนหนทางระหว่างเพิ่นเนาะแบบว่า อันนี้เป็นทางธรรมดาอันนั้นหัวน้องเอาง่อยแม่นหยังอ่ะ หัวว่าทางหยังหัวบ่
โอ้
อันนั้นทางด่วนนะทางด่วนนะ
ทางด่วน
อันนี้คือทางด่วนมันจะแบบว่า เวลา รถเป็นอยากไปไวๆเนาะคือบ้านเฮาจะบ่มีทางด่วนเด้แบบว่ารถเขาเจ้าอยากไปไวๆว่ามีการแบบ เร่งด่วนอ่ะนะอยากขึ้นทางด่วนเขาเจ้าก็ขึ้นได้อันนี้คือประเทศไทยเนาะอันนี้ชานเมืองน้องอ้อย ชานเมืองมันจะมี6เลนนะครับเบิ่งฝั่งนั้นนะบ่ฝั่งนั้นก็6เลน ฝั่งนี้ก็7เลน6เลนนี่แหละประมาณนี้นะครับผมพี่น้องเอ้ยเมืองไทยเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับผมเนาะสวัสดีพี่น้อง FC วัสดุสุคนกันแล้วกันนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับมื้อนี้ก็
สบายดีพี่น้อง
พาน้องชายมาแนะนำตัวพี่น้องนะครับเพิ่นมาเที่ยวกรุงเทพเนาะ มาได้จักมื้อแล้วครับผมสบายดี FC ไอ้เนี่ยสบายดีไหมเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
ซื้อจังไหนซื้อจังไหน
ชื่ออ้อย
ซื้ออ้อยเนาะครับพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นน้องชายลาบ่าวนุพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปน้องจันอาจจะเห็นเนาะเพิ่นมาเที่ยวประเทศไทย อยากมาเห็นความเจริญประเทศไทยแม่นบ่
แม่น
อยากมาเห็นความเจริญนะครับพี่น้องเนาะอยากมาเบิ่งว่าประเทศไทยเพิ่น ความเจริญเพิ่นนี่โอ้โหสำไลนะครับพี่น้องเพราะว่าน้องนี่ก็เคยเห็นแต่ในทีวีแม่นบ่ส่วนหลาย
แม่นเคยเห็นแต่ในโทรศัพท์ TV อิหยังต่าง
โอ้เนาะ อยากถาม มาประเทศไทยครั้งแรกเป็นจังไดความรู้สึกตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
แม่นแตกต่าง
แบบว่า มาเห็นตึกเห็นอาคารมาเพิ่นเป็นจังไดความรู้สึกแบบ จิตใจแบบเบิกบานม่วนซื่นอยู่บ่
ม่วนชื่นอยู่
ตื่นเต้นแน่เนาะแบบ
แม่นบ่คืออยู่กับ
มันคือคนละโลกว่ามาเห็นประเทศไทยล่ะ กับบ้านเฮา
แม่นแบบต่างกันเลย
โอ้ต่างกันหลายเนาะ
มันแบบคนละโลกเลย
พอบ้านเฮานี่ก็จะเห็นตรงไร่ตรงนาแม่นบ่
แม่น
อาจจะถามเรื่องหนึ่ง ไปเที่ยวไสเนี่ยนะมานี่
บ่ได้ไปเที่ยวไสนะแต่อยู่นำเอื้อยอยู่แต่บริเวณที่อ้ายเฮ็ดงาน
โอ้ โอ้ไปซอย เอื้อเฮ็ดงานได้จักหน่อยแล้วกลับมาห้องพาไปกินอาหารแม่นบ่
แม่น แม่น
โอเคอาจจะถามเนาะนี่คือมาเห็นถนนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองนับเบิ่งมาถนนนี่จักเลนนี่นับเบิ่งนับเบิ่งถนนประเทศไทยจักเลนนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
7 เลน
เจ็ดเลน
เคยเห็นอยู่สายถนน7 เลนแบบนี้เคยเห็นบ่
บ่เคยเห็น
อยู่ทางบ้านเฮา
แต่ก่อนบ้านเรามีแต่เลนเดียว
มีแต่ เลนเดียวเนาะเลนหนึ่งสองเลนเนาะอันนี้พี่น้องนะครับ
เออ
ก็คืออันนี้อาจจะบอกว่าอันนี้บ่แม่นเมืองกรุงเทพตัวจริงนะนี่บ่แม่นเขตกรุงเทพแท้นะอันนี้คือเป็นปริมณฑลเป็นชานเมืองพี่น้องเอ้ยแต่บ้านเพิ่นแบบความพัฒนาเนี่ยแบบว่า อันนี้เขตชานเมืองแต่ว่าความพัฒนานี่แบบว่าโอ้โหเนาะ คือเรื่องถนนหนทางนี่ยอมรับเมืองไทยพี่น้องเห็นบ่ให้พี่น้องให้น้องจันเสิร์ชกล่องไปเบิ่งเห็นบ่ก็คือ ถนนหนทางระหว่างเพิ่นเนาะแบบว่า อันนี้เป็นทางธรรมดาอันนั้นฮู้บ่น้องเอาง่อยแม่นหยังอะ ฮู้ว่าทางหยังฮู้บ่
โอ้
อันนั้นทางด่วนนะทางด่วนนะ
ทางด่วน
อันนี้คือทางด่วนมันจะแบบว่า เวลา รถเป็นอยากไปไวๆเนาะคือบ้านเฮาจะบ่มีทางด่วนเด้แบบว่ารถเขาเจ้าอยากไปไวๆว่ามีการแบบ เร่งด่วนอะนะอยากขึ้นทางด่วนเขาเจ้าก็ขึ้นได้ อันนี้คือประเทศไทยเนาะอันนี้ชานเมืองน้องอ้อย ชานเมืองมันจะมี6เลนนะครับเบิ่งฝั่งนั้นนะบ่ฝั่งนั้นก็6เลน ฝั่งนี้ก็7เลน6เลนนี่แหละประมาณนี้นะครับผมพี่น้องเอ้ยเมืองไทยเนาะ อยากไปเห็นบ่อยากไปเห็นบ่ความเจริญของประเทศไทยแบบว่าอยู่กรุงเทพอยากไปบ่
อยากไป
อยากไปบ่
<laughs> บ่เคยไปจักเทื่อ
พี่น้องเอ้ยเนาะคือน้องเพิ่นก็มาแต่ฝั่งบ้านเพิ่นนะครับผมเนาะสปป.ลาวเนาะก็คือแบบว่าอาจจะบ่เห็นความเจริญแบบปานนี้นะพี่น้องนะครับ บอกเลยว่าเดี๋ยวมีโอกาสนะมโนสิพาน้องไป สถานที่สวยๆงามๆพี่น้องเมืองไทยยังมีหลายอย่างนะครับที่เพิ่นบ่ทันเห็นเนาะ ที่เพิ่นบ่ทันฮู้แม่นบ่ว่าจะเป็น วัดอรุณ เคยเห็นบ่วัดอรุณในโทรทัศน์ทีวีเคยเห็นอยู่บ่
เคยเห็นแต่บ่เคยไป
บ่เคยไป
แม่น
วัดอรุณมันจะเป็นเจดีย์เด้เป็นเจดีย์ย้อยแล้วก็นักท่องเที่ยวก็หลายวัดอรุณแล้วก็วัดพระแก้ว หลายอย่างเลยนะน้องบอกเลยว่าหลายอย่างเนาะอันนี้คือประเทศไทยนะครับถนนทางบ้านเพิ่นก็ยังอลังการ เป็นจังไดมาประเทศไทยแล้วรู้สึกแบบคือบ้านเฮาเองบ่
บ่คือ
การเดินทางมันแบบว่ามันสะดวกสบายแม่นบ่หรือว่าจังได
แบบ สะดวกสบายอยู่
อ๋อแบบว่าถนนหนทางบ้านเพิ่นเนาะก็อลังการเนาะ
แบบ อืม
แบบว่า ย่างแบบขี้ดินแดงมีบ่แถวตลาดมีบ่ขี้ดินแดงคือบ้านเฮามีบ่
บ่มี
มีแต่ปูนแม่นบ่
มีแต่ปูนอย่างเดียว
นะครับผมเนาะมีแต่ปูนแบบว่าไปทางใด ก็คือบ่ได้เหยียบขี้ดินนั่นแหละว่าง่ายๆซะบ้านเพิ่นก็คือแบบโอ้โหมันพัฒนาแบบว่าสุดยอดเลยครับพี่น้อง อันนี้น้องอ้อยกำลังเรียนม.5 แล้วครับพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเรียนม.5 มีแต่ว่า เพิ่นมาเที่ยวแล้วเพิ่นเปิดเทอมอาจจะได้กลับไปเรียนใหม่นะครับพี่น้องเนาะเรียน 2-3 เดือนก็จบแล้วก็เพิ่นยังมาเที่ยวก็มาไล่พี่น้องอันนี้คือประเทศไทยเพิ่น มาเที่ยวก็มาไล่ตามสบายเพราะว่าหลายหลายประเทศที่เข้ามาประเทศไทยนะครับผมอันนี้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาน้องชายไปย่างเลาะเด่นแถวตลาดพี่น้องตลาดนี่นะครับผมนี่แถวบริเวณใกล้ๆนะครับ ตลาดเซียรังสิตพี่น้องเอ๋ย ไปครับผมสิพาน้องชายไปย่างเลาะตลาดเนาะ ไปหากินอาหารกับพี่น้องมาประเทศไทยต้องไปหาเที่ยวนะครับผมโอเคครับไปพี่น้องไปติดตามน้องกันครับ มากับน้องสาวหลายอีกผู้หนึงพี่น้องนะครับน้องมาโนหลายคนนะครับผม สวัสดี FC ไอเนี่ย มื้อนี้
สบายดี สบายดีจ้าสบายดีสวัสดี
ครับผม
FC บ่าวโนเด้อ
นี่พี่น้องเอ๋ยนะครับเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ มาเบิ่งบรรยากาศว่าอ้อยว่าอ้อยเป็นจังไดความรู้สึก
บ่คือเมืองลาว
รู้สึกจั่งใดน้องอ้อย
ครับ
มาแล้วเนี่ยอยากกลับบ้านอยู่บ่ตัวอย่างมาครับมีโอกาสได้อยู่นี่อยู่เลยบ่
คันมีโอกาสแบบอยู่เลยก็อยู่เลย
โอ้โหพี่น้องเนาะบ่อยากกลับบ้านนี่
แบบ แต่ มันเจริญแรง
ขนาดเพิ่นมาน้อยๆเพิ่นยังอยู่เลยนะครับผมเพราะว่า
มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วน้องอ้อยก็ติดใจเมืองไทยแล้วพี่น้อง
เมืองไทยเนาะบ้านเพิ่น แต่ว่าอยู่เลยนะคือสิบ่ไล่แหละเพราะว่ายังติดภารกิจพี่น้องเอ้ยยังติดเรียนอยู่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเสียไปเรียนมันให้มันจบก่อนพี่น้องนะครับไปเรียนก่อนแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อยากมาเฮ็ดงานเมืองไทยเขาเจ้าก็ต้อนรับพี่น้องเอ้ยอยากมาเฮ็ดงานครับเขาก็ต้อนรับครับสู้นะคนไทยเขาน้ำใจดีอยู่แล้วนะครับ กับคนลาวเพิ่นก็ต้อนรับครับสู้อยู่แล้วไป
แม่นแล้ว
พาพี่น้องย่างเบิ่งนี่ครับผมบรรยากาศนะ
พาเราไปชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง
โหเนาะ คือแบบว่ายามนี่ก็ มื้อนี้อากาศดีน้องแกนเลยเห็นบ่ฝนตกมื้อนี้
ฝนตกเนาะแม่นแม่นบ่เนาะ
อากาศดีหลาย
ย่างเข้ามาใน
อากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เพราะว่า ฝนตกพี่น้องอากาศก็เย็นๆแหน่จักหน่อย
น้องอ้อยบ่คิดฮอดแม่พ่อแน่บ่น้องจันถาม
น้องอ้อยย่างเข้ามา
คิดฮอดอยู่
ว่าคิดฮอดอยู่บ่แม่
รู้สึกจั่งใดน้องอ้อย
คิดฮอดอยู่
มามื้อแรกเป็นจังได
มา ได้อาทิตย์หนึ่งคิดฮอดบ้านอยู่บ่
คิดฮอดอยู่ครับ
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดเป็นบางเวลา
โอ้วางเวลาเนาะ
บางเวลา
ถ้าว่าสมมุติว่าเอ้า ไปอยู่ผู้เดียวสิบ่นั่งไห้บ่นอนอยู่ห้องผู้เดียวสิบ่คิดฮอดแม่บ่
สมมุติว่าบ่มีพี่บ่มีน้องแบบเจ้ามาอยู่ผู้เดียวจั่งซี้
บ่สมมุติว่าเพิ่นเลิกงานเพิ่นเลิก สมมุติว่าเอื้อยไปเฮ็ดเวียกแล้วเพิ่นอยู่ห้องผู้เดียวแล้วบ่คิดบ่คิดบ่
เวลาจะอยู่คนเดียว
คิดฮอดแม่อยู่บ่
ก็คิดอยู่ <laughs> แม่นแบบ
คิดอยู่เนาะ ก็คือน้องมันยังน้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับเพิ่นก็
ฝาก น้องอ้อยก็ฝากความคิดฮอดไปให้แม่กับพ่ออยู่ทางบ้าน จั่งใดคิดฮอดแม่กับพ่อ
แต่ว่ากินฮอดเลยแม่เด้อข้อย
คิดฮอดเด้อแม่เด้อ
มีโอกาสข้อยสิเมือคือเก่าหั่นแหละ
แล้วข้อยซื้อขนมไปฝากจั่งซี้
นะครับเดี๋ยวมาเที่ยวแล้วแล้วก็ฮอดเวลาก็สิกลับนี่เห็นบ่น้องอ้อยมันแม่นหยังรถหยังเจ้าฮู้บ่นี่
รถหยังน้องอ้อยรู้บ่
รถหยังฮู้บ่
อันนี้ข้างหน้า
รถบัสแม่นบ่
อันนั้นคือรถเมล์ประจำทางนะ
รถเมล์
มีน้องอ้อยรถมี
แม่น เมืองไทยเนี่ยมี10 บาท10 บาทก็ไปเลย ตลอดเนี่ยแถวนี้นะใกล้ๆนี่เขาจะไปเลยตลอดเลย10 บาท
10 บาทก็สามารถนั่งรถได้น้องอ้อย
10 บาทก็ไปเลย ไปเลยพูดแลฮอดสุดสายเลย คือนี่แบบเป็นเขตซ่านเมืองนะครับพี่น้องเนาะเขตนี้เขตซ่านเมือง
มีเงิน 20 บาทก็กล้านั่งรถนะน้องอ้อยอยู่ประเทศไทย
แมน
อยู่ทางบ้านเราบ่มีเด้น้องอ้อยแบบนี้
นี่ครับผมเนาะเขาสิพาน้องมาเข้าตลาดนะครับ เพราะว่านั่งรถมานี่ก็ไกลสมควรพี่น้องนะครับผม
ย่างเข้ามาใน
นั่งมาแต่พูพี่น้องพิวเจอร์ไปแล้วครับ นั่งมาหอดจนหอดพี่เนาะมาหอดเสียพาเพิ่นมานางยางรอเล่นพี่น้องนะครับ ไปอีทางยางรอตลาดจังหน่อย
น้องจันก็เคยมาพาน้องอ้อยมาเทื่อนึงเนาะ
รับเลยค่ะแจกฟรีค่ะ
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะสิพา
เอาไปเลยหนึ่งขวดแบงค์20ก็สี
น้องสาวไปเลี้ยง
ค่ะ
เขียวนะนั่นน่ะ
อ๋อกาแฟบำรุงผิว
แบงค์ 20ก็สีเขียวนะ
พี่น้องก็กระแจกให้เนาะ
อันนี้พี่เขาให้เนาะ
เอามาโชว์ได้เลยค่ะรับไปเลยหนึ่งขวด1 นาทีสุดท้ายนะคะหมดแล้วหมดเลยสำหรับกิจช่วงนี้นะคะกิจกรรมช่วงนี้
ไป อาหารหลายครับพี่น้องนะ
รับโปรโมชั่นฟรี
หมดแล้วหมดเลย
คนแจกฟรีแล้วเนี่ยพี่น้อง
สีเขียวและสีชมพูเข้ามารับได้เลยค่ะ
ไปมีแต่ว่าเฮาไป
หรือใครเอามาทั้งเขียวชมพูเอาไปสองขวดเลยพี่
เนี่ยครับผมย่างรอบรรยากาศแล้วกันเนาะเพราะว่าสิไปเลี้ยงอาหารเพิ่นนะครับเบิ่งอาหารหลากหลายเลย
ตอนนี้น้องอ้อยสิกินหยังน้องอ้อย
มันนี้อาหารหลายพี่น้อง ตลาดนี่คนแบบโหเนาะ
น้องอ้อยอยากกินหยัง
เดี๋ยวกินน้ำซื้อน้ำกินจะหน่อยนี่ซื้อน้ำมะพร้าวก็ได้ไหม
ซื้อน้ำกัน
สิกินน้ำยังกินน้ำยัง เด้กินบ่
กินบ่ น้องอ้อยกินน้ำยัง กินน้ำยัง
น้ำลำไย
ซื้อน้ำก็ได้น้ำยังก็ได้
น้ำลำไย น้ำลำไย มีแก้วใหญ่แก้วเล็กเนาะ เอาแก้วใหญ่หรือแก้วเล็ก
แก้วเล็ก
แก้วเล็ก15 บาทแก้วใหญ่20 บาท แก้วเล็กแก้วหนึ่งพี่
พี่น้องครับเป็นบ่ครับผมเนาะก็คืออาหารแบบ ลำไยสำหรับพี่น้องฝ่ายมันก็ติดเบลอเทอนะครับผมแก้วละ20 บาทนะครับ
วโนได้เอาวะ
มาเอาน้ำมะพร้าว
วโน น้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งพี่
เล็กก็ได้ครับ
เอาเล็กค่ะ เล็ก
นี่ครับผมเนาะตลาดนี้ของหลายนะพี่น้องเอ้ยของกินหลายแห้งนะครับผม นี่เนาะ เขตนี้นะครับผมมีตลาดแบบของกิน เพียบ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลพี่น้องเนาะอยากมาอุดหนุนนะครับ อยากมาชิม อาหารนะครับผมสามารถ มาชิมได้นะครับผม นี่เนาะมี ขนมจีนนะครับ อาหารหลากหลายนะครับผม นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้มาแล้วจ้าพี่น้อง
ม้อยบ่กินบ่
น้องอ้อยน้ำลำไย
อ๋อน้ำใหญ่แต่ว่ากิน
ข่อยบ่กินข่อยบ่อยาก
โอเคครับผมไปย่างไปเลย
ไปเข้าไปเลาะเบิ่งกัน
ย่างไปเลยก็ได้นี่ย่างไปนี่แล้วก็
ว่ามีหยังกินนะ
ย่างไปนี่แหละตรงนี้
พี่น้องอาหารหลายอีหลี ซูส่งซูซี่ก็มีเบิด ส้มตำก็มีอาหาร
โอ้พี่น้องเนาะ
อีสานอาหารลาวพี่น้อง
สุดยอดนะครับผมสุดยอดอาหาร
ก็จะเป็นของหวานหยังก็มีเบิดเลยบ่หนู
แห้ง ซื้อน้ำโคกกันนี้นะ
ซื้อน้ำโคกวะ
เด็กน้ำโคก
น้ำโคก
แถบแล้ว เอากระโพดกับหอมกันเลยแล้วผสมกัน
สมคก เอา
นี่พี่น้อง
ขายยังไงพี่กล่องเท่าไหร่
30 40 50
ขนมครกที่บอลโนมากเนาะ
เอากล่องเล็กกล่องใหญ่
ไปชิมตลอดเลยครับ
เอากล่องเล็กหรือกล่องใหญ่
เล็กเท่าไหร่ครับ
30 40
เอาเล็กเอาเล็กเอาเล็กก็ได้ครับ
30ค่ะเอากล่องเล็ก
เอารวมกันเนาะ
เอาข้าวโพดกับหอม
อ้าวเป็นตาแซ่บ
กินตลอดพี่น้องเลยร้านนี้
มาด้วยกันค่ะ
ครับผม โอเคครับพี่น้องครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้กับพาน้องออยมาเดินตลาดเรียนนะครับ
แม่มาซื้อของกิน
ไปเห็น คือหลายๆอย่างเนาะอยากให้น้องมาเปิดโลกเบิ่งว่าโอ้ ถนนหนทางนี่ เพิ่นมีตั้งเขตนอกมันยังมี6เลนเห็นบ่พี่น้องหลายๆอย่างนะครับผม
แม่น
กับวิทยาบาลรอติดตามส้มคลิปต่อไปพี่น้องเนาะก็คือในสลองกันบาสีผ้าเห็นหยังบอโนสีสลองหรือว่าสีเรียกหยังของเพิ่นก็ติดตามได้พี่น้องเลยนะครับ
แม่นไป
โอเคฝากไปมา FC เนี่ย สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อสวัสดีค่ะ